ประเทศไหนในยุโรปที่ถูกจัดอันดับว่าปลอดภัยที่สุดในการเดินทางมาท่องเที่ยวในฤดูร้อนนี้ เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือในภาพนี้ให้ทายกันเล่นๆว่าที่ไหน บังเอิญว่าเพิ่งจะผ่านมาพอดีนะครับ ก็คือที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์นั่นเอง ถือว่าสวยสุดๆนะครับ โดยเฉพาะทางเดินริมแม่น้ำ ทางด้านใครจะไปทันคิดนะครับว่าซูริกเนี่ยเป็นเมืองที่เชื่อมต่อระหว่างความเป็นชนบทกับความเป็นเมืองที่สวยงาม เพราะว่าบริเวณด้านล่างๆ โดยเฉพาะซ้ายล่างของซูริกเนี่ยยังคงมีแหล่งเขาเรียกอะไรนะ ที่มี cable car แล้วก็มีธรรมชาติให้ขึ้นไปเดิน ซึ่งอยู่ใกล้กับตัวเมืองมาก แล้วก็มีหอคอยด้วยนะ ก็ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ ในนี้เขาก็พูดถึงสวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละ แต่ภาพเป็นซูริกพอดี เอ่อ ก็คือนี่คือเมืองซูริก ตรงกลางเนี่ยอยู่ต้นแม่น้ำ เอ้ย ต้นทะเลสาบนี่นะครับ แล้วก็เชื่อไหมครับว่าตรงทางด้านเนี่ยซ้ายล่างเนี่ยเป็นแหล่งธรรมชาติ มี cable car มีอะไรพวกเนี้ยนะ เนี่ยที่อันเนี้ย เอ่อ เฟลเซนเน็กเนี่ย ซึ่งออฟก็แซวว่าชื่อไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่ เพราะว่าชื่อเฟลไง <laughs> แต่เป็น cable car เป็นกระเช้าขึ้นไป แต่ตรงนี้นะครับ อุตลีแบกนี่นะครับ Lookout Tower ซึ่งสามารถอุตลีแบกเนี่ยมาได้ง่ายๆ ด้วยรถไฟสาย S-Bahn สายสิบ จากเมืองซูริกมาถึงมาจ่อเลยแหละ แต่ต้องเช็คดูว่ามีทุกวันหรือเปล่า เพราะช่วงที่เราไปนี่ดันมีแค่เสาร์อาทิตย์เราก็เลยต้องมาขึ้นกระเช้าตรงนี้เฟลเซนเน็กเสร็จแล้วเราก็เดินเอามาอุตลีแบก ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีหอคอยอยู่ด้วย ซึ่งมันเป็นหอคอยที่ Lookout Tower นี่นะครับ ค่าเป็นบันไดวนขึ้นไป แล้วก็ค่าขึ้นแค่สองฟรังเท่านั้น เป็นเครื่องนะ ครั้งตอนแรกไม่มีไอ้ที่ที่ขายตั๋วอะไรเลย เราก็นึกว่าให้ขึ้นฟรี พอขึ้นไปปุ๊บเจอเครื่องขายตั๋วอยู่ข้างบน แล้วก็บินประตูหมุนว่าถ้าถ้าไม่หยอดตังค์ เอ้ย ถ้าไม่ไม่มียอกไม่มีช่องให้หยอดตังค์ด้วยซ้ำ เออ ก็ใช้จ่ายผ่านบัตร ก็ถ้าไม่จ่ายก็คือหมุนไม่ได้ แต่ว่าขึ้นไปนี่คือแทบจะไม่มีคนเลย เป็นเพชรเม็ดงามที่ไม่รู้ไม่เหมือนกันไม่มีใครรู้จักหรือยังไง เนี่ยครับ คือนั่งรถไฟมาทีเดียวถึงเลยอยู่สุดสายเลย คือมันจะมองเห็นเมืองแบบได้สามร้อยหกสิบองศา เพราะว่าเห็นรอบเลยเนี่ยนะ ทั้งฝั่งซ้าย ฝั่งบน ฝั่งล่าง ฝั่งขวาที่เป็นทั้งทะเลสาบแล้วก็เมืองซูริกด้วย ฉะนั้นจากที่เห็นไม่ค่อยมีคนขึ้นเลยเนี่ย ไม่มีคนขึ้นเลยดีกว่า มีแต่เราสองคนเนี่ยขึ้นไปเดินบนไปเวียนเทียนไปเวียนเทียนมาสักเกือบครึ่งชั่วโมง มีคนขึ้นมาแค่กลุ่มเดียวคือเหมือนเหมือนจะเป็นคนจีน แต่ขึ้นมาปุ๊บก็มาถ่ายรูปฝั่งขวาที่มีทะเลสาบปุ๊บเสร็จแล้วแป๊บเดียวก็ลงเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องรีบขนาดนั้น ก็กลับมาที่ข่าวนะครับ ก็อันดับหนึ่งของประเทศที่ขึ้นชื่อว่าปลอดภัยที่สุดแน่นอนต้องเป็นสวิตเซอร์แลนด์ ก็เป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในการเดินทางในปีนี้ แต่วงเล็บนะ ถึงจะบอกว่าปลอดภัยแต่เราก็ไม่ควรประมาท เพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละ <laughs> ที่ที่เราเองก็ ก็ก็ก็ประมาทเลยเพราะชื่อว่าสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมแล้วก็เลยโดนล้วงไปรอบหนึ่งตอนที่ ปีที่แล้วปีที่เออเราไปยุโรปหนึ่งปี ก็คืออยู่เขตเชงเก้นเก้าสิบเสร็จแล้วก็ออกไปนอกเชงเก้นหกเอ่อหกเดือนเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ เออซึ่งช่วงอยู่สวิสเนี่ยเราก็แบบชะล่าใจมาก ก็คือโดนล้วงไปเพราะว่าใช้กระเป๋าห้อยคอแล้วก็ชะล่าใจขนาดว่าใส่บัตรใส่เงินสดอะไรไว้เนี่ยแล้วก็ไม่รูดซิปด้วยอันนั้นคือความประมาทของตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มาใส่บัตรใส่เงินสดอะไรต่อให้เขาล้วงไงเขาก็ไม่เจอหรอกใช่ไหมเขาก็ทำเป็นจะมายกกระเป๋าให้เราแล้วก็โอ้โหพลังช้างด้วยเราแบกแทบแย่ไอ้นี่ใช้มือเดียวเสร็จแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันมีคนมาแอบอยู่ข้างหลังเราแล้วก็ล้วงไปหรือเปล่าเพราะว่าคนที่บอกว่าจะยกให้เนี่ยอยู่ข้างหน้าเสร็จแล้วก็เราก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเลยแล้วก็พยายามขวางเขาเต็มที่สุดท้ายเขาก็วิ่งเขาก็วางแล้วก็วิ่งไปเลยเสร็จแล้วก็เพิ่งมารู้ตัว ตอนผ่านมาสักพักหนึ่งนี่คือที่เมืองวิส วี ไอ เอส พี ที่จะต้องต่อรถไฟไปเซอร์แมทนะครับก็ไม่ได้บอกว่าจะคนอื่นจะเจอนะแค่แบบว่าเออต่อให้ขึ้นชื่อว่าปลอดภัยก็ไม่ควรประมาท เพราะว่าประเทศที่ยิ่งยอดฮิตเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะยิ่งมีพวกนี้ซึ่งไม่ใช่คนประเทศท้องถิ่นนะเป็นคนที่อื่นเขาเข้ามาทำมาหากินเรื่องพวกนี้เสร็จแล้วเขาก็หนีไป แต่ว่านี่ที่จัดอันดับนี้ก็คือเขาก็นับในเรื่องของอาชญากรรม เรื่องของมลภาวะแล้วก็เรื่องของ healthcare สุขภาพต่างๆ เขาไม่ได้นับเรื่องของ pickpocket ก็แต่ก็แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวนะหลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย ทั้งทั้งที่ไปประมาณปีหนึ่งเออไม่ว่าจะไปทั้งฝรั่งเศส ที่ปารีสที่เขาเตือนกันนักเตือนกันหนาก็ เราอยู่สิบแปดวันก็ไม่เจอ หรือว่าไปอิตาลีที่เขาก็เตือนกันนักเตือนกันหนาโดยเฉพาะด้านหน้าดูโอโม ก็ไม่เจอแต่ไม่ได้บอกว่าจะไม่มีนะครับ แค่แค่ว่าตอนนั้นหลังจากเราโดนที่โดนล้วงก่อนที่สวิสแล้วหลังจากนั้นเราก็ระวังตัวแจอาจจะเป็นเพราะเราระวังตัวก็ได้ อ่าก็คือเขาจัดอันดับแต่เรื่องอาชญากรรมเรื่องมลภาวะเรื่องสุขภาพใช่ไหมไม่ได้จัดเรื่อง pickpocket ฉะนั้นถ้าตัดเรื่อง เอ่ออะไรนะลักเล็กขโมยน้อยออกไปก็คือ อันดับแรกคือสวิตเซอร์แลนด์อยู่แล้วอันดับสองกลายเป็นสโลวีเนีย อันแล้วก็ต่อถัดมาด้วยอันดับสามโปรตุเกส อันดับสี่ออสเตรียอันดับห้าเยอรมนีอันดับหกสเปนเอ๊ะ นึกว่าสเปนจะอันตรายนะสเปนกลับอยู่อันดับหกก็ ยุโรปเขตเชงเก้นมียี่สิบหกประเทศใช่ไหมสเปนเป็นอันดับหกแล้วก็เช็กรีพับลิกอันดับเจ็ดอันนี้ก็ อันนี้ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าก็เหมือนกับมีคนเตือนด้วยเหมือนกันใช่ไหมแต่เช็กรีพับลิกอาจจะกลับกลายเป็นอันดับเจ็ด อ๋อแต่ต้องย้ำก่อนนะครับไอ้เรื่องความเสี่ยงอะไร เรื่องล้วงกระเป๋าอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นแค่เฉพาะเมืองใหญ่เท่านั้น ซึ่งถ้าเราระวังตัวมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อ่า เพราะว่าถ้าเป็นเมืองที่ห่างๆออกมา หรือที่ไม่ใช่เมืองยอดฮิตเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว อันนี้การันตี แต่ถ้าเป็นเมืองที่แบบคนมาเที่ยวกันเยอะๆเนี่ย อ่า อย่างเช่นที่บอกบอกว่าเจอที่เมืองวิส ซึ่งเป็นจุดต่อรถไฟไปเซอร์แมทใช่ไหม เซอร์แมทก็เป็นเมืองยอดฮิตไง ส่วนวิสนี่คงจะเป็น จุดที่มีคนมาต่อรถเยอะอยู่แล้ว คือเฉพาะจุดที่คนพลุกพล่านวุ่นวายเท่านั้นเอง ที่อาจจะมีปัญหา ฉะนั้นส่วนตัวหลังจากนั้นที่ที่ประมาทเพราะว่าคิดว่าอยู่สวิสเนี่ยก็เลย ประมาณว่าอะไรที่มีค่าทั้งหมดเนี่ยก็คือใส่ไว้ในเป้หมดเลย ก็จะติดตัวเฉพาะเท่าที่จำเป็น หรือถ้าเป็นพวกเงินหรืออะไรก็จะเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้น คือถึงถึงจะเอาไปก็คงได้แค่จิตหนึ่ง ก็สวิสสวิตเซอร์แลนด์ได้อันดับ top ของยุโรปในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยคะแนน แปดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับว่า เขาจะมีการประเมินแบบแข่งกันอะ แข่งกันด้วย เรื่องของคุณภาพด้านต่างๆด้วยนะ ตอนเราไปเราก็เห็นอยู่ว่าเออเมืองนี้ก็คือจะเขาเรียกว่าพยายาม ผลักดันตัวเองในอย่างไรบ้างเพื่อให้ได้ รับการจัดอันดับหรือได้คะแนนคุณภาพด้านนั้นๆที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยเออดีนะ คือเขาก็จะมีการพัฒนาตัวเองของเขาไปเรื่อยๆไม่ได้ปล่อยปละละเลยอ่าก็เขาบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์เหมือนจะมีระบบการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดในยุโรป แล้วก็มี อะไรอะที่อาบน้ำเหรอ bathing water ที่อาบน้ำถึงหกแห่งในภูมิอะไรเนี่ยในทวีปเหรอ หรือในประเทศที่อาบน้ำคืออะไรอะเมืองที่เป็นไอ้นี่หรือเปล่า spa town หรือเปล่าเออแล้วก็มี เอ่อมลภาวะต่ำที่สุดในยุโรป ถ้าตัดเรื่องความแพงออกไปนะครับสวิตเซอร์แลนด์เป็นที่ลือชื่อเรื่องของอาหาร ที่สุดวิเศษแล้วก็วัฒนธรรมที่สดใสยังไงวะแต่แต่วัฒนธรรมก็ดีจริงๆแล้วก็อาหารก็ คือคือเราก็ไม่ได้ไปกินร้านอาหารนะแค่เห็นจากในซูเปอร์มาร์เก็ตเรียกว่าเยอะมาก เยอะมาก คือเรียกว่ามี มีมีตังซื้อสักอย่าง import ของเข้ามาได้หมด เหมือนว่าสวิสจะชนะอันดับสองอยู่เยอะเหมือนกันอันดับสองสโลวีเนียได้ แปดสิบสองจุดสาม สวิสได้ แปดสิบแปดจุดสาม ก็คือ อัตราการฆาตกรรมต่ำแล้วก็มีสถานที่อาบน้ำที่สวยงามมันคือที่ไหนวะงง But Beautiful Bathing Place แล้วก็อันดับสามโปรตุเกสได้ แปดสิบสองจุดหนึ่ง โอ้หายใจรดต้นคอกันเลยก็มลภาวะต่ำแล้วก็ มีน้ำที่มีคุณภาพแล้วก็มีการดูแลสุขภาพที่ระดับการดูแลสุขภาพที่ดี เอาเป็นว่าประเทศต่างๆในยุโรปเขาก็จะแข่งกันในเรื่องพวกนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆกับการที่ อาจจะเรียกว่าอยู่รวมกลุ่มกันแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มีการเปรียบเทียบแข่งขันกันเออทำไมอาเซียนของเราไม่มีแข่งขันกันแบบนี้บ้างว่าประเทศไหนมลภาวะต่ำประเทศไหนคือเมืองมีการพัฒนา หมายถึงว่ามีพัฒนาอย่างเช่นว่ามีระบบขนส่งเอ่อที่ไม่ใช่ว่าแค่มีนะราคาต้องเหมาะสมต้องดูหลายปัจจัย หรือว่าเรื่องของแลนด์มาร์คของเมืองที่สวยงามวงเล็บซึ่งกรุงเทพของเราขาดแคลนเรื่องนี้มานานมากมีแต่เอกชนที่สร้างตึกที่เป็นสูงๆที่เป็นแลนด์มาร์ค แต่ว่าของภาครัฐแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ก็วันๆมัวแต่ยุ่งกับโควิดเอ่อขาดการพัฒนา แบบว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ ไม่ไม่ใช่รถไฟฟ้านะรถไฟฟ้านั่นคือต้องเอาเรื่องของราคาที่เหมาะสมด้วยไม่ใช่ว่ามีแต่ว่าแพง คืออื่นๆไม่ค่อยได้ทำ เอ่อ อันดับสี่คือออสเตรียซึ่ง เขาบอกว่า เป็นประเทศที่มีเปอร์เซ็นต์ของ อะไรวะ bathing water อีกแล้วหมายถึงว่าน้ำที่อาบน้ำหรือเปล่าหมายถึงว่าคุณภาพของน้ำหรือเปล่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนการฆาตกรรมก็ต่ำเมื่อเทียบกับประชากรที่มีเอ่อ แปดจุดสอง ล้านคน แล้วก็เยอรมนีเป็นอันดับห้า ด้วย ก็ bath bath water อีกแล้ว เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คงเป็นคุณภาพน้ำแน่ๆอ๋อเนี่ยมันก็จะทำให้ คือคือน้ำของยุโรปเนี่ยเราก็เปิดก๊อกกินได้เลยใช่ไหมคงหมายถึงเรื่องนี้อ๋อคงหมายถึงว่า น้ำในแหล่งน้ำด้วยหรือเปล่าเพราะว่าหน้าร้อนเขาก็จะกระโดดน้ำกันใช่ไหมเออถ้ามันเน่ามันเละอะไรเหมือนประเทศเราเขาก็คงกระโดดน้ำกันไม่ได้หรอก แล้วก็เยอรมนีเป็นอันดับสามในเรื่องของคุณภาพอากาศ อันดับหกอย่างสเปนเนี่ยก็คือเป็นแหล่งยอดนิยมเลยสำหรับ immigrant เข้าใจว่าหมายถึงคนที่คนที่มาพักอาศัยที่เป็นคนต่างประเทศขอวีซ่าระยะยาวเข้ามา เพราะว่าสเปนเนี่ยมีคุณเอ่อคุณภาพชีวิตที่สูง แล้วก็มีระบบดูแลสุขภาพที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ยังราคาต่ำ คืออันนี้ คนเอ่อนิตยสารที่จัดอันดับเขาบอกว่าความปลอดภัยหรือคุณภาพในหลายๆด้านเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่เมื่อคนยุโรปตัดสินใจว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเขาก็จะดูกันเรื่องนี้จริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศก็จะดูเรื่องเอ่อว่าประเทศนั้นปลอดภัยไหมหรือเรื่องของคุณภาพอากาศคุณภาพน้ำระบบการดูแลสุขภาพ เขาดูกันเรื่องนี้หรือเปล่าหรือเฉพาะคนที่อยากจะย้ายไปอยู่ที่นั้นๆแต่ที่แน่ๆคือถ้าเอาปัจจัยพวกนี้มาพิจารณาประเทศเราเนี่ยรับรองตกหมด ก็คือประเทศเรานั้นดึงดูดโอเคในเรื่องของสถานที่เที่ยวแต่ว่าก่อนจะถึงสถานที่เที่ยวนั่นแหละไม่รู้เห็นด้วยกันไหมก็คือตั้งแต่ตอนลงเครื่องบินตอนนั่งรถตอนอะไรระหว่างตั้งคือคือจุดที่เที่ยวอะสวยสวยที่จุดนั้น แต่ว่าตั้งแต่ต้นทางจนกระทั่งก่อนถึงเนี่ยเป็นอย่างไร ต้องประเมินกันเอาเอง แล้วก็มาวัดคุณภาพที่บอกเมื่อกี้นี้กับประเทศของเราตกหมดของเราจะชูอย่างเดียวเลย เพราะเราไม่กล้าเราไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรก็คือชูเรื่องของราคา ก็อยากมีคำถามว่าถ้าของเรามันแพงขึ้นกว่านี้เยอะเลยเนี่ย ในขณะที่คุณภาพยังเป็นประมาณนี้อยู่เนี่ยเขาจะยังอยากมากันไหมนะครับ ก็ลองแสดงความเห็นดูกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ